Space Wolf หรือในชื่อว่า Wolf of Fenris เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ Space Marine Legion ที่ถูกตั้งขึ้นตั้งแต่ในเหตุการณ์ The First Founding ซึ่งครั้งหนึ่งได้เคยถูกนำทัพโดย Primarch Leman Russ พวกเขาเป็น Legion ลำดับที่ หก ของ Astartes มีความป่าเถื่อนอยู่ในตัว จากวัฒนธรรมอานารยชนอันป่าเถื่อนบนดาวเฟนริส ซึ่งเป็นดาวบ้านเกิดของพวกเขา และพวกเขามีโครงสร้างองค์กรที่ผิดแปลกไปจาก Codex Astartes ที่ว่าด้วยเรื่องของโครงสร้าง chapter ภายหลังจากสงคราม Horus Heresy และในช่วงเหตุการณ์ The Second Founding Space Wolf Legion ได้ถูกแบ่งแยกออกมาเป็นสอง chapter โดย chapter ที่ถูกแบ่งแยกออกมา จะมีชื่อว่า Wolf Brothers ที่ซึ่งจะถูกยุบโดยองค์กร Inquisition ในภายหลัง เนื่องจากความไม่แน่นอนทางพันธุกรรม ที่ทำให้พวกเขามีโอกาสการกลายพันธุ์ และทำการออกอาละวาดไปทั่ว ซึ่งคาดการณ์กันว่า สิ่งนี้อาจจะเป็นเพราะยีน Wolfen ที่แฝงอยู่ในตัวของพวกเขา นับตั้งแต่ที่ Imperium ได้ถูกก่อตั้ง พวกเขาเป็นทั้งคมเขี้ยวและเขี้ยวเล็บที่แหลมคม ในการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ขององค์จักรพรรดิ พวกเขาออกต่อสู้ไปทั่วกาแล็กซี่แห่งนี้จนมีตำนานเรื่องเล่ามากมาย ตั้งแต่กาแล็กซี่ฟากหนึ่งไปยังกาแล็กซี่อีกฟากหนึ่ง พวกเขาเป็นนักรบที่ดื้อรั้นและดุร้าย มีความเก่งกาจในการต่อสู้ระยะประชิด พวกเขาเป็นนักรบที่จะเข้าต่อสู้อย่างดุเดือด เพื่อแสวงหาเกียรติยศในสนามรบ เหล่า Space Wolf มีชีวิตอยู่เพื่อต่อสู้ สิ่งที่เรียกว่าความตายนั้น แทบไม่ได้สร้างความหวาดกลัวใดๆให้แก่พวกเขา ในทางกลับกัน ชื่อเสียงในความดุร้ายของ Space Wolf อาจสร้างความหวาดกลัวให้แก่ chapter อื่น ได้มากกว่าความหวาดกลัวในความตายของพวกเขาเสียด้วยซ้ำ ตำนานเรื่องเล่าต่างๆของ Space Wolf Chapter จะเรียกได้ว่ามีจำนวนที่นับไม่ถ้วนเลยก็ยังได้ เช่นเดียวกับรีเมนลัส บุรุษผู้เป็นตำนาน ผู้ที่เป็นทั้งบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้ก่อตั้ง Space Wolf พวกเขาได้เจริญรอยตาม และใฝ่หาเกียรติยศในการต่อสู้มามากมายหลากหลายครั้ง จนผู้จดบันทึกการต่อสู้ของพวกเขาต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการบันทึกมัน และยังต้องส่งไม้ต่อไปให้ผู้จดบันทึกคนใหม่อีกด้วย และด้วยความที่พวกเขามีความดุร้ายและภูมิใจในตนเอง และแสวงหาแต่เกียรติยศในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ จึงทำให้ในมุมมองของเหล่า Dark Angels มันจะมองเหล่า Son of Russ ว่าเป็นคนอวดดี หรือไม่ก็เป็นพวกสุนัขล่าเนื้อเสียมากกว่า อีกทั้งยังใช้วิธีที่ดิบเถื่อนในการแสวงหาเกียรติยศให้แก่ตนเอง แต่ในความเป็นจริง Space Wolf ทุกนายนั้นเพียงปรารถนาถึงเรื่องเล่าที่จะมีตัวตนของเขาอยู่ในเรื่อง และเรื่องเล่านี้จะถูกส่งต่อและบอกเล่าไปเรื่อยๆ ผ่านพี่น้องของพวกเขา ถึงแม้ว่าตัวพวกเขานั้นจะจากไป แต่พวกเขาจะยังคงมีชีวิตอยู่ และถูกพูดถึงท่ามกลางตำนานเรื่องเล่าต่างๆ พวกเขามีมรดกทางพันธุกรรม ที่เป็นทั้งคำอวยพรและคำสาปแช่ง แม้ว่า Space Wolf แต่ละนายจะมีประสาทสัมผัสที่เหนือมนุษย์ดังเช่นบิดาของพวกเขา แต่ว่าการได้รับมาซึ่งพลังนี้ มันมีโอกาสที่จะทำให้พวกเขาอาจเกิดการพัฒนาลักษณะทางกายภาพของพวกเขา ซึ่งอาจถือว่าเป็นการกลายพันธุ์ที่รุนแรงได้ เหล่า Space Wolf ยังมีลักษณะองค์กรที่เบี่ยงเบนออกจาก Codex Astartes อย่างเห็นได้ชัด พวกเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับ Codex Astartes ของโรเบเต้กริมาน พวกเขาดื้อรั้นที่จะใช้โครงสร้างองค์กรแบบดั้งเดิม ตั้งแต่ยุคที่พวกเขาถือกำเนิดขึ้นมา รูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาเต็มไปด้วยความดิบเถื่อนและดุร้าย พวกเขาประดับชุดเกราะของตนเอง ผ่านการผสมผสานระหว่างเครื่องรางของขลัง หนังสัตว์ กระดูก และเขี้ยวฟันอย่างประณีต ซึ่งพวกเขาถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนถ้วยรางวัล จากสัตว์ร้ายที่พวกเขาสังหารมาได้ พวกเขาแตกต่างจาก Space Marine ส่วนใหญ่ เนื่องจากพวกเขามีการแข่งขันกันเองที่สูงมาก ระหว่าง squad ต่อ squad หรือที่พวกเขาเรียกแทนว่าแพ็คซึ่งมีความหมายประมาณว่าฝูง มีความเป็นปัจเจกชนในตัว แต่ถึงกระนั้น พวกเขาก็จงรักภักดีต่อฝูงของพวกเขา ผู้ที่ต้องการจะเข้ามาเป็น Space Wolf จะต้องผ่านบททดสอบมากมาย จนกว่าจะได้รับการยอมรับในฐานะ Neophyte และอาจจะเป็นบททดสอบที่โหดที่สุดเลยก็ว่าได้ บ่อยครั้งที่ผู้เข้ารับบททดสอบ อาจจะต้องลงต่อสู้ในสนามจริงตั้งแต่วันแรก และจะต้องสังหารเหล่าศัตรูเบื้องหน้าของเขาให้ได้ ด้วยความโหดแบบนี้เอง จึงมีจำนวนคนเพียงน้อยนิดเท่านั้น ที่ยังคงมีชีวิตอยู่หลังจากการทำบททดสอบ โดยสิ่งนี้เป็นการกระทำที่ถูกเรียกว่า Chooser of the Slain หรือที่แปลเป็นไทยประมาณว่า ผู้ถูกเลือกจากการไล่ล่าสังหาร ซึ่งเป็นการกระทำที่จะเฟ้นหาผู้ที่เหมาะสม ผู้ที่คู่ควรต่อการเข้ามาสู่ Space Wolf ผ่านจากการสังหารเหล่าศัตรู รวมถึงบททดสอบแห่งมอไค บททดสอบสุดท้ายของเหล่าผู้ที่สมัครเข้ามาเป็น Space Wolf Space Marine ว่าพวกเขาจะสามารถทนรับพลังยิงของรีเมลัสได้หรือไม่ ผ่านการดื่ม Cup of Wulfen ซึ่งถ้าหากพวกเขาไม่สามารถรับมือและกุมพลังนี้ได้ พวกเขาจะกลายพันธุ์เป็นเหล่าวูเฟน หากมีบุคคลใดที่ผ่านการทดสอบมาได้ พวกเขาอาจได้รับการทดสอบต่อไปอีกเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รับการยอมรับในที่สุด เหล่าผู้คนที่ถูกยอมรับแล้ว พวกเขาจะถูกส่งไปยัง Blood Claw Assault Packs ในช่วงชีวิตที่พวกเขาอยู่ในแพ็กนี้ พวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นคนบ้าดีเดือด และมักจะแข่งขันกับเพื่อนร่วมรบ เพื่อให้ได้รับการยินยอมจากผู้บังคับบัญชา มีความมั่นใจในตนเอง และดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น จากการที่พวกเขาเชื่อว่าวิธีที่พวกเขาใช้นั้นถูกต้อง และอาจดีกว่านักรบที่มีความอาวุโสมากกว่า เมื่อนักรบกลุ่มนี้ได้เติบโตขึ้น และผ่านประสบการณ์มามากมาย ทั้งการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มากมาย ทั้งทนทุกข์กับโศกนาฏกรรม ของการสูญเสียพี่น้องร่วมรบอันเป็นที่รักของพวกเขาในฝูง พวกเขาอาจเปลี่ยนแปลง และเข้าร่วมฝูง Veteran Grey Hunter หรือเมื่อพวกเขาได้เผชิญหน้ากับศัตรูมาแล้วทุกรูปแบบ และได้เห็นทุกสิ่งที่สามารถเห็นได้แล้วใน Space Wolf พวกเขาอาจจะรวมตัวกันในฝูงที่เหลือรอด และก่อตั้งฝูงลองแฟงขึ้นมา โดยใช้ประสบการณ์ของพวกเขาที่ผ่านการต่อสู้มามากมาย ผสมกับสติปัญญาในการรู้แจ้งของพวกเขาทำให้พวกเขามีความสามารถในการยิงสนับสนุนกองกำลังที่เหลือได้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเหล่า Grey Hunter จะเป็นนักรบที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เริ่มรู้ข้อจำกัดของความสามารถของตนเอง แต่ก็ยังคงมั่นใจในทักษะของตนเองเช่นกัน ส่วนลองแฟงมีความอาวุโสและเฉลียวฉลาดมากกว่า ไม่ค่อยชื่นชอบการกระทำล้อหลอกของกลุ่มวัยเยาว์ แต่ก็พร้อมเสมอที่จะให้คำแนะนำหรือผู้ที่มีทักษะการรบและมีความเป็นผู้นำที่สุด โดยที่ไม่มีเรื่องอายุมาเป็นตัวกั้นเขาอาจได้ทำหน้าที่เป็น Wolf Guard ผู้พิทักษ์อันเกรียงไกรของ chapter แห่งนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเส้นทางของแต่ละคนจะเป็นเช่นไร แต่แต่ละคนใน Space Wolf ต่างรู้ตนเองดีว่าพวกเขาต้องเดินไปในเส้นทางไหนเพื่อความรุ่งโรจน์ และจากเหตุการณ์ที่พลังงาน Chaos ได้เข้ามาปั่นป่วนแคปซูลทารกไพรมาขององค์จักรพรรดิและส่งผลให้แคปซูลทารกเหล่านี้กระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซี แคปซูลไพรมาแห่ง Space Wolf ได้พุ่งดิ่งลงสู่ภูเขาอันกว้างใหญ่ และลงจอดบนดาวน้ำแข็งอย่าง Dead World of Fenris ดาวที่เต็มไปด้วยสภาพอากาศที่รุนแรง ซึ่งเรียกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น้อยนัก ที่จะรอดตายจากสภาพอากาศแบบนี้ได้ ดาวเคราะห์ที่ทั้งหนาวจัดและร้อนจัด เมื่อตัวแคปซูลได้เปิดออก ทารกไพรมาตตนนี้ ก็ได้พบเข้ากับแม่หมาป่าทันเดอร์วูฟที่อันตราย ใครหน้าไหนก็ตามที่พบเห็นฉากนี้ ก็ต้องคิดว่านี่คือจุดสิ้นสุดของทารกไพรมาตคนนี้เป็นแน่ แต่โชคชะตากลับไม่ลงเอยเช่นนั้น แม่หมาป่าทันเดอร์วูฟตัวนี้ได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณที่รุนแรงในตัวเด็กทารก เธอได้ทำสิ่งตรงข้ามกับที่ทุกคนสามารถนึกถึงได้ เธอได้รับเด็กทารกตนนี้มาเลี้ยง ในบันทึกของ Imperium ได้บันทึกเรื่องราวช่วงต้นของไพรมาร์ลีแมนลัสว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเทงเกีย ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งดาวเฟนริสแห่งนี้ ซึ่งเป็นองค์กษัตริย์ตั้งแต่สมัยครั้งยังโบราณ ตามในบันทึกได้กล่าวเอาไว้ว่า พระองค์ได้มีชะตากรรมได้พบกับไพรมาร์ลีแมนลัส ภายหลังจากที่กลุ่มนักล่าชาวเฟนริเซียน ได้เผชิญหน้ากับฝูงหมาป่าฝูงหนึ่ง ซึ่งตัวแม่หมาป่าได้ถูกหอกและลูกธนูสังหาร พร้อมกับลูกของมันหลายตัว เว้นแต่ตัวรีแมนลัสที่ได้ทำการต่อสู้กับกลุ่มนักล่าเหล่านี้ ด้วยความเดือดดาลอย่างน่าเกรงกลัว เขาได้สังหารเหล่านักล่าเหล่านี้ลงไปหลายสิบคน โดยที่ไม่ใช้อะไรเลยนอกจากมือเปล่าๆ เพื่อปกป้องญาติหมาป่าร่วมฝูงที่ยังเหลือรอดอยู่ ที่มีนามว่าเฟรกกี้และเจอรี่ จนในที่สุดก็มีชายคนหนึ่งจากกลุ่มนักล่า ได้สังเกตเห็นว่ารีแมนลัสไม่ได้เป็นหมาป่า แต่เป็นเด็กมนุษย์ เขาจึงเรียกร้องให้เหล่านักล่าลดอาวุธลง ภาพที่นักล่าทุกคนได้เห็นในตอนนั้น คือเด็กหนุ่มที่โชกไปด้วยเลือด ที่กำลังแยกเขี้ยวออกมาเพื่อขู่เหล่านักล่า แต่เขาก็สงบลง เมื่อเห็นกลุ่มนักล่ามีท่าทีที่สงบขึ้น เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ทราบว่าตนเองต้องทำอะไรต่อไป และถูกพากลับไปยังสภาที่ทำการขององค์กษัตริย์ โดยเด็กหนุ่มคนนี้ในตอนแรก มีท่าทีว่าจะไม่ยอมถูกพาตัวไปไหนเด็ดขาด เพราะเขาไม่อยากออกห่างจากญาติหมาป่าร่วมฝูงของเขาที่ยังเหลือรอดอยู่ จนในที่สุดกลุ่มนักล่ากลุ่มนี้ก็ได้พาทั้งตัวเขาและหมาป่ากลับไปยังที่สภาทำการของเทงเกีย เขาได้มองไปยังเด็กหนุ่มผู้นี้ มองเห็นศักยภาพที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ เขาจึงรับเด็กหนุ่มคนนี้เข้ามาในครอบครัวของเขาพร้อมกับมอบตำแหน่งให้ เพื่อให้เด็กหนุ่มคนนี้ถูกเลี้ยงดูในฐานะชาวเฟนริเซียนที่แท้จริง ที่เปี่ยมไปด้วยจิตใจของนักรบ แม้ว่าหลายคนจะตกตะลึงในการตัดสินใจครั้งนี้ของเทงเกีย แต่กาลเวลาจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความชาญฉลาดนี้ของเขา รีแมนลัสได้ถูกเลี้ยงดูและห้อมล้อมด้วยเผ่าพันธุ์ที่เหมือนเขาเป็นครั้งแรก และเขาก็ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆของพวกเขาอย่างรวดเร็ว เขาได้แสดงให้เห็นทักษะนักรบโดยธรรมชาติของเขาที่มีมาตั้งแต่โดยกำเนิด เขาเรียนรู้ทักษะการพูดและการใช้อาวุธโบราณอย่างขวานเหล็กและดาบ เขาได้ค่อยๆตระหนักว่าตนเองนั้นเป็นมนุษย์มากกว่าหมาป่า แต่ก็เหมือนว่าตัวเขานั้นเป็นอะไรที่เหนือกว่าทั้งสองสิ่งนี้ เขาได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนได้กลายมาเป็นแชมเปี้ยนขององค์กษัตริย์เทงเกีย แม้ว่าตัวเทงเกียเองก็ยังยอมรับในตัวเด็กหนุ่มคนนี้ ว่าเขาได้ถูกกำหนดให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอน และเขาก็ได้มอบชื่อให้แก่เด็กหนุ่มคนนี้ว่ารีแมนลัส เขาได้กลายเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดท่ามกลางหมู่คนของเขา เขาได้นำนักรบของเขาเข้าต่อสู้มาแล้วมากมาย พร้อมกับนำชัยชนะกลับมาเป็นพันครั้ง เมื่อเทงเกียได้เสียชีวิตลง รีแมนลัสจึงได้ครองราชย์ต่อเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากชื่อเสียงของเขาได้ไปถึงหูของบุรุษผู้ที่กำลังแสวงหาบุตรของตน อย่างองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ ในช่วงระยะเวลาที่รีแมนลัสได้ขึ้นครองราชย์ เผ่าแทบทุกเผ่าบนดาวเฟนริสได้ยอมรับลัสเป็นเหมือนราชาของดวงดาว ไม่ใช่เป็นเพียงราชาของคนเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้น และได้รับการยกย่องว่าเป็น Wolf King และไม่มีใครที่สามารถโค่นล้มเขาลงได้ จนกระทั่งการมาถึงของยานอวกาศขององค์จักรพรรดิผู้ที่มายังดาวเฟนริสแห่งนี้ ภายหลังจากที่รัสขึ้นสู่ราชบัลลังก์เพียงไม่กี่ปี พระองค์ได้ปลอมตัวเป็นนักพเนจรด้วยการสวมชุดคลุมยาว และคลุมด้วยผ้าที่มี psychic rune แห่งการปิดบังอีกทีหนึ่ง พระองค์ได้เดินเข้ามายังห้องโถงของรัส ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่มีสายตาที่เฉียบคม และสามารถสัมผัสได้ถึงความทรงพลังของบุคคลคนนี้ แน่นอนว่ารวมไปถึงตัวรัสเองด้วย แต่รัสปฏิเสธที่จะยินยอม และนับถือบุคคลนี้เป็นนายเหนือหัวแห่งมวลมนุษยชาติ องค์จักรพรรดิได้ทรงทราบเรื่องนี้ดี ว่ารัสจะต้องปฏิเสธพระองค์อย่างแน่นอน พระองค์จึงได้ท้าทายรีแมนลัสในลักษณะของการแข่งขัน โดยพระองค์ได้กล่าวว่า ถ้าหากตัวพระองค์นั้นชนะ พระองค์จะไม่ขออะไรเลยนอกจากเครื่องดื่มที่วางอยู่ตรงมือขวาของรัส ส่วนรัสได้กล่าวว่า หากตัวเขาชนะ องค์จักรพรรดิที่ปลอมตัวเป็นคนพเนจรในตอนนั้น จะต้องมารับใช้เขาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี แน่นอนว่าคนพเนจรคนนี้ได้ยอมรับข้อเสนอของรัส ด้วยความที่รัสไม่ต้องการทำลายบรรยากาศงานเลี้ยง เขาจึงท้าทายคนพเนจรผู้นี้ด้วยการแข่งกิน องค์จักรพรรดิที่ได้ปลอมตัวเป็นคนพเนจร ได้รับคำท้าและกินอาหารไปมากกว่านักรบที่อ้วนท้วมที่สุดในตอนนั้น แต่เมื่อพระองค์เงยหน้าขึ้นมา รัสก็ได้กินวัวออรอสไปแล้วถึงสามตัว จึงทำให้รัสได้ชัยชนะในการแข่งขันครั้งแรกนี้ รัสได้เพลิดเพลินใจไปกับการแข่งขันของเขา เขาได้สัมผัสว่าคนพเนจรผู้นี้มีจิตวิญญาณของชาวเฟรเชียนอยู่ในตัว เขาจึงได้ท้าทายคนพเนจรอีกครั้ง ด้วยการแข่งดื่มเหล้า คนพเนจรได้ดื่มเหล้าเฟรเชียนไปถึงหกถัง แล้วก็กลับพบว่าตัวพระองค์นั้นไม่สามารถดื่มต่อได้แล้ว เพราะรัสได้ดื่มเหล้าทั้งหมดในงานเลี้ยงไปหมดเรียบร้อย เป็นอีกครั้งที่พระองค์พ่ายแพ้ไป และแสงแห่งความโกรธเกรี้ยวก็เริ่มปรากฏในดวงตาของคนพเนจรผู้นี้ ด้วยความผิดหวังในตัวบุตรชาย คนพเนจรจึงเรียกรีเมลัสว่าเป็นพวกขี้เมา และตะกละตะกลาม ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วในชีวิตนี้ นอกเสียจากการยัดอาหารใส่ปากและโอ้อวดตนเอง ราชาหมาป่าผู้นี้จึงเงียบสงบขึ้น ผู้คนในโถงสภาตอนนั้นได้เงียบกริบ และแทบจะไม่หายใจกันเลยด้วยซ้ำ ลัสได้ดึงดาบใหญ่หรือ Great Sword ของเขาออกมาจากฝัก และก้าวขึ้นไปบนโต๊ะงานเลี้ยงขนาดยาว และท้าทายคนพเนจรเป็นครั้งที่สามเขากล่าวอ้างว่าตนนั้นสามารถชนะคนพเนจรในการต่อสู้นี้ได้ ทันใดนั้นเอง คนพเนจรก็ได้โยนเสื้อคลุมของเขาทิ้งไป และปรากฏใบหน้าที่แท้จริงของพระองค์ พระองค์ได้ถูกโอบล้อมไปด้วยแสงสว่าง และสวมชุดเกราะสีทองแบบบาโรก พระองค์ได้เอาชนะรีแมนลัส ด้วยการใช้เพียงถุงมือ Power Glove ของพระองค์ ในการอัดลัสให้สลบไป และเมื่อรีแมนลัสได้ตื่นขึ้นมา เขาก็ได้ยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยรอยยิ้มที่เปื้อนเลือด พร้อมเขี้ยวที่หักลง เขาได้สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อบิดาที่แท้จริงของเขา อย่างองค์จักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของ Space Wolf Legion ก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลก โฟร์ เค คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากฟังคลิปเรื่องเล่าอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถดู playlist ได้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้เลย สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายด้วยการกดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หรือที่อยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปอีกขั้นเนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับ ผมจะขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าเลยนะครับผม และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายบุย